จับมือหน่อยจับมือหน่อย
ไปใกล้ๆไปใกล้ๆไป
เราอยู่ตรงนี้ก็อยู่กันสองคนแม่ลูกนะ
ให้ลูกมาหา ใครครับ
ไม่
เดินไม่ได้เหรอ เดินไม่ได้เหรอ เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไร
จับมือหน่อยจับมือหน่อย
ไปใกล้ๆไปใกล้ๆไป
มองหาป้าเอื้อไม่เห็นก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมาหาป้าเอื้อเลย เหรอ รักแม่ไหมนะ
ที่นี่ไม่ต้องเป็นห่วง
อืม อืม
ทุกๆคนดีกันทุกคน
อ่า
นะ
อืม
ขอบใจมากลูก ไม่ต้องร้องไห้ ไปเถอะ
อืม เป็นยังไงเออ
ไม่ต้องเป็นห่วงแม่นะ
เป็นยังไงมั่ง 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 แม่เป็นยังไงมั่ง
ไม่เป็นอะไรลูก
อืม เดินไม่ได้เหรอ
ไม่เป็นไร
เดินไม่ได้เหรอ
ไม่เป็นอะไร
เพราะเขาถามว่าเดินไม่ได้เหรอ
ไม่เป็นอะไรแล้ว
ก็ไม่เป็นอะไรนะ
อืม
นอนลูก
อ่า
ไปนอนนะลูกนะ
อืม
ไม่ต้องเป็นห่วงแม่นะ
เออเจ็บไม่ต้องห่วงอืม
ไม่ต้องเป็นห่วงแม่นะ
เออเจ็บไม่ต้องห่วงอืม
อยู่ตรงนี้ก็อยู่กันสองคนแม่ลูกนะ
อืม สบายใจแล้วยังสบายใจยังเนาะเจอเห็นแล้วนะว่าแม่เขาอยู่ตรงนี้ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ไม่ต้องเสียใจ
อยาก
ไงบ้างคะ ยังเป็นไงบ้างคะ
ไกลไปไหมเอาเก้าอี้มาเอ้ยเถิบเตียงเอ้ยเถิบอะไรวะ
ใกล้ไป แม่หน่อยกอดแม่หน่อย เออกอดแม่อ่ะป้าเอื้อกอดคอเจนหน่อยป้าเอื้อกอด
กอดลูกหน่อยดิ
กอด
กอดลูกหน่อย
กอดกอดกอดป้าเอื้อกอดเออเจนเอากอดแม่หน่อย
ขอบคุณมากมากนะคะขอบคุณทุกๆคนค่ะ
อืม อืม มา
ไม่ต้องเป็นห่วงแม่แล้วนะ นอนให้หลับ นะ เราจอดอยู่ตรงนี้เราก็ยังไม่ต้องห่วงแม่หรอกนะ แค่นี้ ไปนอนนะ
เราสัมผัสกับคู่นี้แม่ลูกคู่นี้มานาน เรารับรู้ถึงความรักของแม่ที่มีให้ลูก แล้วก็พอวันหนึ่งเนี่ยความเจ็บป่วยมันคือเรื่องธรรมดาที่ทำให้แม่คนหนึ่งที่เคยดูแลแล้ววันหนึ่งขึ้นไปดูแลเขาไม่ได้แล้วก็หายไปแล้วลูกออกมานั่งมองเอ๊ะแม่ไปไหนก็เลยถามเราก็ต้องบอกให้เขามารับรู้ความเป็นจริงก็คือวันนี้ด้วยอายุของแม่92แล้วนะครับก็เนี่ยอย่างเนี้ยวันหนึ่งเราก็ต้องค่อยๆปลอบเขาว่าวันหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ทุกอย่างคือสัจธรรมชีวิต นะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะมูลนิธินี้ยังต้องยืนหยัดและเพื่อดูแลคนชราที่ถูกทอดทิ้งยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งจากใจจริงๆนะคะ
อีจันยายอีจัน
คุณเพจก็ต้องมีคุณเพจด้วยนะ เนี่ยยายเขาบอกเขาไม่กล้าพูด
ขอโทษด้วยนะคะ
ขอโทษด้วยนะคะเห็นไหม
ขอโทษด้วยค่ะ
นะขอโทษด้วยนะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะทุกๆคน เอาของมาเลี้ยงกินก็อิ่ม สนุกก็สนุกทุกๆอย่าง ขอให้ขอบคุณนะทำอะไรก็อยู่เย็นเป็นสุขนะคะคิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะขอให้ร่ำให้รวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีไปทุกๆชาติเลยนะคะ
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิง
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจผู้เสียหายส่งแฉ